ในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงให้ความสนใจกับการขึ้นหน้าเบี้ยนะครับ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคนครับ ฝั่งสีแดงนะครับผมกินเบี้ย สีขาวเห็นว่าได้เปรียบนะครับ จึงกินโคน ฝั่งสีแดงครับผมกินเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวเอาเบี้ยกินเข้าไป ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินกลับมา สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเอาม้าโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไปครับ สีแดงกินคืน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงขยับเม็ด สีแดงครับผมทิ่มเบี้ยไล่โคน สีขาวทิ่มโคนสวนกลับขึ้นไป สีแดงครับกิน สีขาวใช้เม็ด สีแดงเอาเม็ดเข้ามาบัง สีขาวกินเข้าไปอีก สีแดงใช้ม้าเข้าโจมตี สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาเบี้ยหงายไล่ สีขาวครับเอาเรือเข้าไปแลกเบี้ย สีแดงครับผมกิน สีขาวจึงใช้ม้า สีแดงเห็นตาลุกคาดนะครับจึงจับขุน สีขาวยังไปจับเรือ สีแดงจึงใช้เรือจับม้า ฝั่งสีขาวถอยม้าตีลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงครับผม เดินม้ากินโคน ฝั่งสีขาวใช้ขุนกินม้า สีแดงจึงขับเรือมาลุก สีขาวใช้เรือกัน ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยผูก สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับทำการลุกสีแดง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่เรือครับ ฝั่งสีแดงลุก สีขาวต้องขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงจึงได้กินเรือ สีขาวเลือกที่จะกินเรือสีแดงก่อนนะครับผม ฝั่งสีแดงเดินไปกินเบี้ย สีแดงหงายเบี้ยนะครับ สีขาวดึงเบี้ยหงายกลับมา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับเบี้ยหงายครับ ฝั่งสีแดง ตีลุก และเป็นการลุกจน